หนูอยากมีผืนป่า ผืนดินและผืนน้ำที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา หนูอยากมีอากาศบริสุทธิ์ มีน้ำใส หนูอยากมีพลังงานให้ใช้ตลอดไป หนูอยากให้โลกนี้สะอาดไม่มีขยะ หนูอยากให้มีสังคมที่น่าอยู่ อบอุ่น มีการแบ่งปัน หนูอยากให้ทุกคนเป็นเด็กดี โตไปไม่โกง หนูอยากมีเพื่อนเยอะๆ เล่นด้วยกัน อยู่ด้วยกัน แล้วมีแต่รอยยิ้ม หนูเชื่อว่าภาพทุกภาพของหนู จะไม่ได้เป็นแค่จินตนาการ เพราะแบม เชื่อว่าอนาคตออกแบบได้ ถ้าเราใส่ใจสิ่งแวดล้อมและโลกของเรา แล้วส่งต่อชีวิตดีๆ และความยั่งยืน ให้กับพวกหนูได้ไม่สิ้นสุด ความยั่งยืนออกแบบได้ด้วยมือคุณ